คือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเรียกว่ามีการขอเกิน นะคะเกินเพดานงบประมาณที่เรามีอยู่จริงอย่างที่ทุกท่านได้ทราบเนาะงบประมาณของเราเนี่ยมี 3.5 ถึง 3.8 ล้านล้านแต่ว่าเวลาปรากฏคำขอขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันพุ่งเป็น5 ล้านล้านหรือว่าเป็น 6.6 ล้านล้านอันนี้เนี่ยมันไปเพิ่มนะคะภาระให้กับข้าราชการที่จะต้องทำโครงการขึ้นมาให้เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ไปเพิ่มภาระให้กับสำนักงบประมาณด้วยเพราะว่าสำนักงบประมาณต้องมานั่งเลือกนะคะนั่งคัดโครงการ อันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเสนอว่าให้เป็นระบบแบบ top down budgeting นะคะคือกำหนดกรอบงบประมาณมาเลยเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่ากรอบงบประมาณของประเทศเราเนี่ย ปกติมันจะ 3.5 ถึง 3.8 ใช่ไหมคะอยากจะให้มีการกำหนดกรอบเป็นรายกระทรวงหรือว่ารายแผนงานไปเลย
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ และเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิในฐานะประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรขออนุญาตนำเรียนถึงรายงานผลการพิจารณาศึกษานะครับในเล่มนี้นะครับในเรื่องของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับก็โดยคณะกรรมาธิการนะครับก็ได้มีการ แต่งตั้งอนุกรรมาธิการชุดนี้นะฮะโดยมีอำนาจหน้าที่ ในเรื่องของการพิจารณากระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับแล้วก็จัดการจัดทำคำขอของหน่วยรับงบประมาณ พร้อมพิจารณาศึกษาคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับของหน่วยรับงบประมาณก็เพื่อ รวบรวมปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะฮะรวมถึงให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ข้อสังเกตนะครับโดยในวันนี้นะครับก็จะขอรายงานผลการศึกษาแล้วก็สรุปภาพรวมของการค้นพบ ในการศึกษาครั้งนี้นะครับก็มีประเด็นรายงานอยู่สั้นๆ3ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1นะครับในเรื่องของการดำเนินงานนะฮะก็ได้มีการจัดประชุมนะครับแล้วก็เชิญหน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูลนะครับก็จะเน้นหนักไปเรื่องของโครงสร้างแล้วก็กระบวนการจัดทำงบประมาณในทุกระดับนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการเสนอคำขอตั้ง งบประมาณของสำนักงบประมาณนะครับมีการทำลักษณะคล้ายๆกับ pre-ceiling นะครับจนถึงกระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโดยสภาผู้แทนของเรานะครับ ประเด็นที่2นะครับเป็นเรื่องของปัญหาเชิงกระบวนการในการจัดทำงบประมาณนะฮะจาก ข้อรายงานก็มีข้อสรุปหลักๆก็คือยังขาดความเชื่อมโยงนะครับระหว่างแผนงานและก็การจัดสรรงบประมาณนะครับ สองนะครับในเรื่องของการจัดทำงบประมาณแบบคงที่นะจริงๆควรจะ มีรูมนะเพื่อให้ใช้การ งบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโดยคำนึงถึงความจำเป็นในแต่ละห้วงเวลานะฮะ3ในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจนะครับก็ยังมีความซับซ้อนนะฮะรวมถึงเรื่องของความโปร่งใสที่สมควรปรับปรุงให้ดีขึ้นนะฮะ4ในเรื่องของการเบิกจ่ายก็ยังมีความล่าช้าแล้วก็ไม่สม่ำเสมอ5นะครับขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในกระบวนการจัดทำเท่าที่ควรนะครับแล้วก็6ขาดการบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆประเด็นที่3นะครับในเรื่องของปัญหาในการจัดทำงบประมาณรายจ่าย เฉพาะปี 2568 นะครับที่ว่าเป็น ข้อ ปัญหาที่คิดว่าควรจะปรับปรุงนะครับประเด็นที่1ก็ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณยังไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและความจำเป็นนะฮะ2การจัดสรรงบประมาณยังไม่คำนึงถึงประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ3มีการ ก่อหนี้ผูกพันข้ามปีจำนวนมากนะฮะทำให้งบประมาณเหลือน้อยสำหรับโครงการใหม่ๆนะฮะที่อาจจะมีความสำคัญกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ4มีเรื่องของความซ้ำซ้อนในการจัดสรรงบประมาณระหว่างหน่วยงานแล้วก็ภารกิจที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็5ขาดระบบตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลการใช้งบประมาณที่เพียงพอนะครับก็ข้อสรุปในแต่ละประเด็นก็จะอยู่ใน รายงานนะครับแล้วก็เป็นการติเพื่อก่อนะครับเราพยายามจะชี้ให้เห็นถึงปัญหาแล้วก็พอเราเห็นปัญหาร่วมกันแล้วเนี่ยก็มาช่วยกันแก้ไขนะครับแล้วก็ในรายงานก็จะมีเรื่องของข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงกระบวนการให้ดีขึ้นต่อไปในปีงบประมาณอนาคตนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญท่านรักชนกศรีนอกนะครับในฐานะประธานอนุกรรมาธิการศึกษาการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับได้นำเรียนรายละเอียดของผลการพิจารณาศึกษาในเรื่องการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ต่อที่ประชุมสภาผู้แทนต่อไปขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันรักชนกศรีนอกค่ะผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขม พรรคประชาชนค่ะในฐานะ อนุกรรมาธิการนะคะวันนี้ดิฉันก็อยากที่จะมารายงานนะคะในส่วนของข้อสังเกตในการจัดทำงบประมาณปี68ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้อสังเกตนะคะในเล่มนี้เนี่ยส่วนที่สำคัญนะคะก็ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ทางบ้านได้รับชมรับฟังอยู่ก็สามารถนะคะเสิร์ชวาระการประชุมสภาแล้วก็เข้ามาอ่านเล่มนี้ได้นะคะแล้วก็ ส่วนที่เป็นสาระสำคัญเนี่ยจะเริ่มที่หน้า53นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเริ่มที่หน้า65นะคะซึ่งในหน้า53เนี่ยเป็นสิ่งที่ดิฉันนะคะได้ตกผลึกมาจากการศึกษาการจัดทำนะคะคำของงบประมาณทั้งปี67แล้วก็ปี68นะคะวันนี้ก็อยากจะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับ ท่านประธานนะคะแล้วก็สมาชิกรัฐสภาแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งในบทที่5เนี่ยค่ะจะเป็นข้อคิดเห็นนะคะสำหรับ การจัดทำงบประมาณในปี68ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งใจนะคะว่าจะให้ผ่านจะให้เกิดขึ้นก่อนวาระที่2นะคะจะพูดถึงส่วนนี้ด้วยแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยวาระ2หรือวาระ3ได้ผ่านไปแล้วนะคะออกมาเป็นร่างแล้วดิฉันก็จะขอหยิบยกเอามาเฉพาะข้อสังเกตในการจัดทำงบประมาณนะคะปี68ที่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตส่งไปให้คณะรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆปีแล้วก็จะเป็นการทำให้กระบวนการงบประมาณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยตอบโจทย์นะคะกับนโยบายของรัฐบาลได้มากขึ้นด้วยนะคะซึ่ง สิ่งที่ดิฉันอยากจะนำเสนอค่ะมีทั้งหมด5ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือ การตั้งกรอบงบประมาณแล้วก็ตั้งเป้าหมายสำหรับยุทธศาสตร์การจัดสรรพร้อมทั้งแถลงนะคะนโยบายประจำปี ข้อ2ก็คือการจัดทำงบประมาณแบบ top down budgeting นะคะข้อ3ก็คือ การเข้าถึงข้อมูลงบประมาณและการทำ ข้อมูลคำของงบประมาณและการทำงบประมาณแบบเปิดเผยโปร่งใสค่ะ ส่วนที่4ก็คือการปฏิรูประบบเก็บรวบรวมข้อมูลการเงินการคลังข้อมูลงบประมาณนะคะ ของประเทศไทยให้เป็นระบบเดียวกันนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อ5การคำนวณต้นทุนแล้วก็วัดผลเพื่อไปข้างหน้าแล้วก็ Zero Based Budgeting ค่ะซึ่งดิฉันจะขออธิบายนะคะในส่วนของ5ข้อนี้ค่ะในส่วนแรกคือการตั้งกรอบงบประมาณนะคะแล้วก็กำหนดเป้าหมายสำหรับยุทธศาสตร์การจัดสรร ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกๆปีนะคะจะมีการทำยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณนะคะจากหน่วยงาน5หน่วยงานนะคะแล้วก็ จะเป็นเรียกว่าทำให้มันสอดคล้องนะคะกับ แผน ยุทธศาสตร์ชาตินะคะซึ่งบอกตามตรงว่าเวลาอ่านไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเห็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยปรากฏอยู่เพียงเบาบางเท่านั้นดิฉันก็เลยอยากจะเสนอค่ะให้ คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้กำหนดนะคะกรอบงบประมาณสำหรับแต่ละนโยบายที่สำคัญนะคะเอาไว้ตั้งแต่ยุทธศาสตร์การจัดสรรเลยแล้วก็ตั้งเป้าหมายร่วมเอาไว้ด้วยค่ะ ดิฉันยกตัวอย่างนะคะ นโยบายของรัฐบาลหนึ่งในนั้นก็คือน้ำประปาดื่มได้นะคะที่เราเนี่ยเห็นตรงกันว่าควรที่จะทำให้เกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะแต่ว่าถ้าท่านไม่ระบุนะคะงบประมาณเอาไว้ในยุทธศาสตร์การจัดสรรว่าท่านจะทำปีนี้นะคะด้วยกรอบงบประมาณเท่าไหร่เป้าหมายกี่ตำบลกี่หมู่บ้านนะคะอันนี้เนี่ยการชงงบประมาณขึ้นมาจากหน่วยงานเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านทำได้นะคะไม่ตามเป้า4ปีเนี่ยอาจจะไม่สามารถเรียกได้ว่าบรรลุนโยบายของท่านก็ได้หรือว่าในการพิสูจน์สิทธิที่ดินค่ะทุกท่านทราบไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพิสูจน์สิทธิ์นะคะข้อพิพาทที่ดินได้จริงๆจังๆเนี่ยปีละประมาณ 3,000 แปลงเท่านั้นนะคะซึ่ง ไอการพิสูจน์สิทธิ์ที่ดินเนี่ยแล้วก็การให้ชาวบ้านมีที่ดินทำกินดิฉันคิดว่าก็สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะคะถ้าท่านมีความจริงใจแล้วก็เห็นว่าปัญหานี้เนี่ยมันสำคัญจริงๆควรที่จะระบุกรอบงบประมาณไปเลยนะคะว่าจะตั้งกรอบเท่าไหร่นะคะอาจจะปีแรกหรือว่าภายใน4ปีนะคะแล้วก็บอกว่าจะพิสูจน์ให้ได้กี่แปลงเพราะว่าถ้าท่านไม่ตั้ง กรอบงบประมาณกับเป้าหมายเอาไว้นะคะสุดท้ายเราจะพิสูจน์สิทธิ์ได้แค่ปีละ 3,000 แปลงเท่านั้นซึ่งมีที่ดินที่รอพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยเป็นล้านแปลงนะคะ อันนี้ก็เข้าใจว่าอาจจะทำไม่เสร็จภายใน4ปีแต่ว่าถ้าท่านตั้ง กรอบงบประมาณกับเป้าหมายมันก็อาจจะทำให้บรรลุผลได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะแล้วหลังจากที่ มีการกำหนดยุทธศาสตร์โดยมีกรอบงบประมาณแล้วก็เป้าหมายแล้วนะคะอันนี้เป็นข้อเสนอนะคะจากอนุกรรมาธิการก็คืออยากจะให้นะคะมีการแถลงยุทธศาสตร์การจัดสรรที่ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการแถลงนะคะกับข้าราชการเท่านั้นท่านนายก ตอนต้นปีเนี่ยจะมาแถลงกับข้าราชการนะคะเพื่อเป็นการมอบนโยบายอยากจะให้เป็นการแถลงนะคะต่อรัฐสภาค่ะ ต่อสภาก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเฉพาะ ในสสก็ได้ค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่นะคะเพื่อที่ เราจะได้ เรียกว่ารับทราบนะคะเป้าหมายในแต่ละปีของรัฐบาลว่าจะทำอะไรด้วยกรอบงบประมาณเท่าไหร่แล้วก็เป้าหมายเป็นยังไงนะคะเพราะว่าพูดกันตรงๆนะคะในการอภิปรายวาระหนึ่งเนี่ยเราทำได้แค่อภิปรายว่างบประมาณเนี่ยมันจัดสรรได้ไม่ตอบโจทย์ยังไงถูกไหมคะซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเราทำได้แค่ตัดงบประมาณเท่านั้นนะคะซึ่ง เราก็ทราบกันดีว่างบประมาณ 3.5 ถึง 3.8 ล้านล้านบาทแล้วแต่ปีเนี่ยเวลาเข้าไปที่กรรมาธิการเนี่ยจริงๆคือมันตัดเป็นรายโครงการที่ไม่ work เนี่ยไม่ได้ด้วยซ้ำจะตัดได้ก็สักนะคะหลักหมื่นล้านแต่ว่าถ้ามีการนะคะแถลงนโยบายตั้งแต่ ต้นปีเนี่ยเปลี่ยนจากการแถลงต่อหน้าข้าราชการนะคะมาเป็นแถลงกับสภานี้นะคะก็จะทำให้ได้รับฟังความคิดเห็นนะคะจาก สมาชิกสภาผู้แทนแล้วก็อาจจะนำกลับไปปรับปรุงข้าราชการยังมีเวลาที่จะนำกลับไปปรับปรุงทำให้ คำของงบประมาณเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยดิฉันบอกตรงๆว่ามันก็จะเป็นประโยชน์เองกับรัฐบาลด้วย ส่วนที่2นะคะอันนี้นะคะ จากการศึกษานะคะงานวิจัยของ OECD นะคะก็ ประเทศในแถบที่ประเทศในกลุ่มที่มีรายได้นะคะเฉลี่ยค่อนข้างสูงเนี่ยเขาจะใช้วิธี top down budgeting นะคะซึ่ง ดิฉันจะขออธิบายอย่างนี้ว่าในประเทศไทยของเราค่ะตอนนี้เนี่ยเราใช้วิธีการ เรียกว่า ทำงบประมาณเนี่ยแบบล่างขึ้นบนนะคะก็คือเมื่อข้าราชการค่ะได้ฟังนะคะการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็จะมีการนะคะกลับไปก็จะเรียกว่า ฝันก็ได้ค่ะหรือว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเองว่าต้อง นะคะทำคำขออะไรออกมาซึ่งคือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเรียกว่ามีการขอเกิน นะคะเกินเพดานงบประมาณที่เรามีอยู่จริงอย่างที่ทุกท่านได้ทราบเนาะงบประมาณของเราเนี่ยมี 3.5 ถึง 3.8 ล้านล้านแต่ว่าเวลาปรากฏคำขอขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันพุ่งเป็น5ล้านล้านหรือว่าเป็น 6.6 ล้านล้านอันนี้เนี่ยมันไปเพิ่มนะคะภาระให้กับข้าราชการที่จะต้องทำโครงการขึ้นมาให้เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ไปเพิ่มภาระให้กับสำนักงบประมาณด้วยเพราะว่าสำนักงบประมาณต้องมานั่งเลือกนะคะนั่งคัดโครงการ อันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเสนอว่าให้เป็นระบบแบบ top down budgeting นะคะคือกำหนดกรอบงบประมาณมาเลยเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่ากรอบงบประมาณของประเทศเราเนี่ย ปกติมันจะ 3.5 ถึง 3.8 ใช่ไหมคะอยากจะให้มีการกำหนดกรอบเป็นรายกระทรวงหรือว่ารายแผนงานไปเลยว่าแต่ละกระทรวงแต่ละแผนงานหรือว่าแต่ละผู้รับผิดชอบเนี่ยจะได้งบประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็ รัฐบาลต้อง เรียกว่าให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยของบประมาณต่ำกว่าซิลลิ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าปัญหาที่ ประสบพบเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยนอกจากว่าคำของงบประมาณล้นเกินแล้วนะคะสำนักงบประมาณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทั้งหนังหน้าไฟนะคะให้กับรัฐบาลแล้วก็ข้าราชการแล้วก็เรียกได้ว่ายังเป็นดินแดนสนธยานะคะดิฉันจะอธิบายแบบนี้นะคะ คือเวลาข้าราชการเนี่ย ส่งคำขอขึ้นมานะคะต้องส่งเป็น2เท่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องเผื่อเอาไว้ค่ะว่าเวลาประชาชนมาทวงถามว่าทำไมไม่มีโครงการนั้นไม่มีโครงการนี้นะคะก็จะได้เหมือนกับเอาสำนักงบเป็นหลังพิงว่า เนี่ยจริงๆส่งโครงการไปแล้วแต่ว่าสำนักงบเขาไปตัดออกนะคะซึ่งรัฐบาลเองก็อาจจะใช้หลังพิงเป็นสำนักงบเช่นเดียวกันนะคะซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยบอกตามตรงว่ามันทำให้สำนักงบมันกลายเป็นดินแดนสนธยาที่มันไม่สามารถที่จะมีใครตรวจสอบได้ว่า กระบวนการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันโปร่งใสตรงไปตรงมาหรือไม่นะคะอันนี้ ถ้าใช้ Top Down Budgeting เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันจะสามารถทำให้ตรงกับโจทย์ตรงกับนโยบายของรัฐบาลได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ราชการเนี่ยก็จะต้องชงนะคะคำขอขึ้นมาภายใต้ซีลลิ่งแล้วเขาก็ต้องคัดเลือกคัดสรรสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญที่สุดสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดด้วยความเชี่ยวชาญของเขาเองซึ่ง มันก็เหมาะสมมากกว่านะคะที่ กรมชลประทานหรือว่า กรมโยธาเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะต้องไปสร้างอะไรที่ไหนนะคะแต่ว่าปกติทุกวันนี้เนี่ยก็คือชงคำขอขึ้นมาก่อนแล้วก็ให้สำนักงบเนี่ยไปเลือกไปตัดออกดังนั้นดิฉันคิดว่า กำหนดกรอบงบประมาณเนาะให้แต่ละแผนงานให้แต่ละกระทรวงแล้วก็ ทำภายใต้กรอบคำขอเนี่ยมันจะช่วยนะคะให้กระบวนการงบประมาณมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ค่ะต่อไปนะคะก็ เป็นในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลคำของงบประมาณแล้วก็การทำงบประมาณแบบโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้อันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรนะคะยังไม่ได้เข้าถึงข้อมูลคำของบประมาณนะคะเราจะเห็นเฉพาะ ร่างพรบงบประมาณประจำปีเท่านั้นซึ่งมันก็จะทำให้เป็นคำถามว่าเอ๊ะทำไมโครงการนั้นไม่มีโครงการนี้ทำไมไม่ทำจริงๆแล้วข้าราชการก็อาจจะชงขึ้นมาแล้วก็ได้แต่ว่าโครงการที่สำคัญเหล่านั้นเนี่ยไม่ถูกคัดเลือกนะคะถ้าเราได้เห็นคำของบประมาณทั้งหมดนะคะเราก็จะสามารถเรียกว่า พิจารณาได้ว่าการจัดสรรงบประมาณนั้นเนี่ยมันเป็นไปอย่างตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลหรือไม่นะคะอันนี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นผลดีกับสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการ ทำงบประมาณแบบเปิดเผยโปร่งใสซึ่งต้องบอกว่าสำนักงบก็พยายามที่จะพัฒนานะคะทำเป็นไฟล์ Excel ให้กับสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประชาชนได้เข้ามาพิจารณาแต่ว่าทุกวันนี้นะคะไฟล์ Excel ที่สำนักงบทำมาให้เนี่ยดิฉันก็ต้องบอกว่ามันยังไม่เป็นไฟล์ Excel ที่ consolidate นะคะข้อมูลงบประมาณทั้งหมดมันยังแยกเป็นโฟลเดอร์แต่ละกระทรวงนะคะต้องคลิกเข้าไปแล้วก็แต่ละกระทรวงเนี่ยคลิกเข้าไปเป็นแต่ละกรมแต่ละกรมก็คลิกเข้าไปย่อยเป็นรายแผนงานอีกอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบ Machine Readable ที่มันจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะคะดิฉันก็อยากจะขอให้ รัฐบาลครม.ค่ะได้ มีคำสั่งให้สำนักงบนะคะได้ทำให้กระบวนการตรงนี้นะคะมันง่ายต่อการพิจารณาเพราะว่ามันจะดีกับสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณางบประมาณเองค่ะดิฉันตั้งคำถามมาตลอดนะคะว่า ก่อนที่เราจะมีไฟล์ Excel จากภาคประชาชน VWIS เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย พิจารณางบประมาณกันยังไงเพราะว่ามันเป็นเล่มนะคะขาวคาดแดง20กว่าเล่มมาแล้ว ท่านก็มีเวลาพิจารณากันอยู่เพียง14วันเท่านั้นนะคะต้องยอมรับว่าการดูนะคะด้วยกระดาษกับการที่ทำมาเป็นไฟล์แล้วเราให้ เทคโนโลยีเนี่ยช่วยในการประมวลผลการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยประมวลผลมันต้อง ได้ข้อมูลที่แม่นยำแล้วก็รวดเร็วกว่านะคะดังนั้นดิฉันก็อยากพิจารณาให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณานะคะมีคำสั่งให้สำนักงบได้ปรับปรุงกระบวนการตรงนี้ค่ะและ อีกอย่างหนึ่งนะคะ กรรมาธิการที่เป็นหมวกครอบอนุศึกษาการจัดทำคำของงบประมาณนี้เนี่ย ชื่อเต็มก็คือกรรมาธิการศึกษาการจัดทำนะคะแล้วก็ติดตามการบริหารงบประมาณแต่เราก็ยังถูกสำนักงบนะคะปฏิเสธที่จะส่งคำของบประมาณมาให้กับกรรมาธิการทั้งที่มันเป็นชื่อนะคะเป็นชื่อแล้วก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการที่จะสามารถเรียกสิ่งนี้ได้นะคะดิฉันก็อยากให้กรรมาธิการเป็นกรรมาธิการที่ทุกกรรมาธิการนะคะศักดิ์สิทธิ์ในการเรียกเอกสารก็ต้องฝากด้วยค่ะ แล้วก็ข้อถัดไปนะคะคือ การปฏิรูปนะคะ การรวบรวม ระบบ การเงินการคลังข้อมูลงบประมาณดิฉันขอสไลด์ด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็ อาจจะต้องซูมนิดนึงนะคะต้องขออภัยจริงๆก็อย่างที่ทุกท่านจะได้เห็นนะคะในสไลด์นี้ตรงสีเขียวด้านล่างเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีเขียวที่เป็นช่องเล็กๆนะคะมันจะมีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มนะคะอันนี้เนี่ยดิฉันต้องบอกว่า ระบบการเงินการคลังหรือว่าระบบข้อมูลงบประมาณของประเทศเราเนี่ยมันยังไม่เป็นระบบเดียวกันนะคะดิฉันยกตัวอย่างอย่างนี้ สำนักงบเนี่ยก็จะมีระบบ e-budgeting นะคะแล้วก็ระบบ e-BGIS นะคะส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีระบบ e-LAS นะคะแล้วก็สภาพัฒน์เนี่ยจะมีระบบ e-Menser นะคะแล้วก็ กรมบัญชีกลางจะมีระบบ GFMIS แล้วก็ระบบ EGP นะคะแล้วก็ยังมีแยกย่อยไปอีกนะคะอย่างกองทุนววนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีระบบของเขาเองซึ่ง ระบบทั้งหมดตรงนี้ค่ะยังไม่ได้นะคะ consolidate ข้อมูลกันเป็นให้เป็นระบบเดียวถึงแม้ว่าสำนักงบจะยืนยันว่ามันมีบางอย่างที่ เรียกว่าเชื่อมต่อกันแต่ว่าต้องบอกว่าเวลาดูข้อมูลเนี่ยนะคะหน่วยงานราชการเป็นคน feedback กับ กรรมาธิการเองว่านะคะในการทำงานของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องมาทำงานหลายครั้งนะคะแล้วก็ ถ้าเดี๋ยวขอขึ้นสไลด์เมื่อสักครู่อีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ยเป็นคนบอกดิฉันนะคะแล้วก็บอกกับอนุกรรมาธิการว่าเขาต้องทำงานนะคะซ้ำซ้อนหลายครั้งกรอกเข้าไปในระบบ e-budgeting แล้วก็ยังต้องกรอกเข้าไปในระบบ e-menser นะคะแล้วก็มันเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนค่ะถ้าเราสามารถทำให้ระบบทั้งหมดนี้นะคะเชื่อมโยงข้อมูลกันได้นะคะตั้งแต่การเก็บภาษีเข้ามานะคะเก็บภาษีได้ปีละเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็เอามาใช้เป็นระบบงบประมาณยังไงนะคะจัดซื้อจัดจ้างยังไงแล้วก็ เห็นเลยว่าภาระทางการคลังภาระหนี้เรามีเท่าไหร่อันนี้ที่ฉันรวมถึงกับระบบงบประมาณของรัฐวิสาหกิจด้วยนะคะเราต้องมองว่าระบบงบประมาณทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นระบบงบประมาณของแผ่นดินเดี๋ยวเอาสไลด์นี้ลงก่อนนะคะยังไม่ถึงขอบคุณค่ะ ก็ ยกตัวอย่างนะคะในประเทศเกาหลีเนี่ยเมื่อก่อนนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยประเทศเกาหลีใต้ก็ใช้ระบบงบประมาณที่เป็นแตกแยกย่อยนะคะแบบของประเทศเราซึ่ง วันหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรู้แจ้งได้ว่า ระบบงบประมาณแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ work ในการบริหารงบประมาณของประเทศเขานะคะเพราะว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจหรือว่า ของประเทศเขาด้วยทำให้เขาต้องพยายามที่จะปฏิรูประบบงบประมาณของตัวเองแต่ว่าดิฉันคิดว่าเราไม่ต้องรอให้ประเทศเรามีวิกฤตถึงขนาดนั้นก็ได้นะคะก็ เขามีระบบที่ชื่อว่า KFIS นะคะที่สามารถเชื่อมโยงนะคะได้ตั้งแต่บาทแรกที่ประชาชนจ่ายภาษีเข้ามานะคะแล้วก็ track ไปว่า เข้านะคะเข้ามาในระบบงบเข้ามาในระบบภาษีเท่าไหร่แล้วก็ระบบภาษีนี้เนี่ยจะถูกนะคะส่งไปเป็นงบประมาณแล้วก็ ชำระหนี้แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับรัฐวิสาหกิจคือสามารถ รวบรวมนะคะข้อมูลงบประมาณการใช้จ่ายของภาครัฐการเงินการคลังเอาไว้ได้เป็นระบบเดียวอันนี้เนี่ยจะมันทำให้ประเทศเขานะคะสามารถ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์แล้วก็มันเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเองด้วยนะคะในการที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น นะคะในส่วนสุดท้ายค่ะคือการคำนวณต้นทุนการวัดผลเพื่อไปข้างหน้าแล้วก็ Zero Based Budgeting ขอสไลด์สุดท้ายเมื่อสักครู่นะคะ ประเทศไทยนะคะ ดิฉัน เท่าที่ดิฉันถามกับหน่วยงานมาเนี่ย บอกกันตามตรงคือยังไม่มีการคำนวณต้นทุนนะคะในการที่ แต่ละภารกิจแต่ละโครงการนะคะซึ่งเป็นโครงการพื้นฐานหรือไม่พื้นฐานก็ตามเนี่ยว่า แต่ละภารกิจเนี่ยมีต้นทุนเท่าไหร่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอนะคะของอนุกรรมาธิการต่อคณะรัฐมนตรีคืออยากให้ มีการนะคะ ดูว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็มาคำนวณต้นทุนของแต่ละภารกิจแล้วก็ดูรายได้ที่จัดเก็บมาหักลบกันเราจะได้รู้ว่าเราต้องสมทบงบประมาณเท่าไหร่พูดอย่างนี้นะคะอันช่องสีม่วงเนี่ยก็คือภารกิจท่านก็ list มาว่าภารกิจของท่านนะคะที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ในส่วนของต้นทุนเนี่ยก็คือ ต้นทุนต่อหน่วยนะคะว่าท่านจะ ทำอะไรด้วยจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็รวมกันมาแล้วก็ดูว่ารายได้ที่เกิดจากภารกิจนั้นเนี่ย ทำรายได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็หักลบกันมามันก็คืองบประมาณที่ประเทศนี้งบประมาณแผ่นดินที่ต้องอุดไปดิฉันอธิบายแบบนี้ให้เห็นภาพง่ายๆนะคะถ้าท่านจะทำน้ำประปาดื่มได้เนี่ยท่านก็ต้องรู้ว่า ประเทศไทยมีกี่ตำบลถูกไหมคะที่อยากที่จะทำน้ำประปาดื่มได้ให้เกิดขึ้นแล้วก็ จะต้องใช้งบประมาณแต่ละตำบลเนี่ยเท่าไหร่อันนี้เนี่ยคือต้นทุนที่เราสามารถคำนวณได้นะคะแล้วก็รายได้ก็คือรายได้ที่ถ้าเกิดน้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศเนี่ยรัฐจะสามารถจัดเก็บนะคะแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ถ้าท่านสามารถมีข้อมูล2สิ่งนี้เนี่ยท่านก็จะสามารถรู้ว่าจัดสรรงบประมาณอย่างไรให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงจุดตรงเป้าแล้วก็โปะงบประมาณนะคะให้ได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงเป้ามากขึ้นนะคะอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราอาจจะยังไม่ได้ทำกันอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็การวัดผลเพื่อไปข้างหน้าเนี่ยก็คือพอท่านทราบนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยพอท่านทราบต้นทุนนะคะแล้วก็ทราบว่า รายได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปเพื่อภารกิจนั้นเพิ่มเติมเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะนำมาสู่การวัดผลค่ะซึ่งการวัดผลของ ประเทศเราทุกวันนี้นะคะดิฉันต้องบอกว่ามันเป็นแบบ self-report ถ้าหลายท่านที่อยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ยก็ได้มีการพิจารณางบประมาณเนี่ยท่านน่าจะรู้แล้วว่าหน่วยงานเนี่ยเป็นคนที่ ทำภารกิจนั้นถูกไหมคะแล้วหน่วยงานก็เป็นคนที่เขียนตัวชี้วัดนั้นนะคะแล้วหน่วยงานก็เป็นคนที่ประเมินผลเองแล้วก็วัดผลเองแล้วก็ประเมินผลเองมันเป็น self-report ทั้งหมดแบบนี้เนี่ยคือมันจะไม่สามารถวัดอะไรได้เลยค่ะเพราะว่าหน่วยงานก็จะตั้งตัวชี้วัดในแบบที่ตัวเองสามารถทำได้ต่อปีนะคะแล้วมันก็จะไม่สามารถทำให้ ประเทศเราเนี่ย มันตอบโจทย์กับนโยบายได้อย่างตรงเป้าซึ่งอันนี้เนี่ยดิฉันก็เสนอนะคะว่า อาจจะให้สำนักงบประมาณหรือว่าร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยมาเป็นคนกำหนดตัวชี้วัดให้ตัวชี้วัดมันมีความทะเยอทะยานมากขึ้นนะคะแล้วก็ ตอบโจทย์กับการไปข้างหน้าของประเทศเรานะคะให้มันไม่เป็น self-report อันนี้อาจจะทำให้หน่วยงานราชการเนี่ยได้กระตือรือร้นนะคะในการทำงานกันมากขึ้นซึ่ง การคำนวณต้นทุนแล้วก็การวัดผลเพื่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะนำไปสู่ zero based budgeting ค่ะถ้าท่านคำนวณต้นทุนนะคะแล้วท่านก็วัดผลแล้ว แล้วรู้ว่ามันไม่คุ้มค่า เราก็แค่เลิกทำโครงการนั้นค่ะ แล้วก็เอาเงินจากโครงการที่มันถูกคำนวณมันถูกวัดผลแล้วว่าไม่คุ้มค่าเนี่ย ไป ทำโครงการใหม่ซึ่งอันนี้เนี่ยดิฉันก็ เสนอนะคะว่าเราควรที่จะเริ่มมี sandbox เนาะสมมติว่าเราจะทำน้ำประปาดื่มได้ทั่วประเทศเนี่ยท่านก็ควรที่จะเริ่มจากบางภูมิภาคก่อนจิ้มออกมาก่อนสักกี่ตำบลกี่อำเภอหรือกี่จังหวัดนะคะแล้วก็ลองทำ sandbox ถ้ามัน work เนี่ยก็คือกระจายไปทั่วประเทศเราก็จะทราบทั้ง ต้นทุนนะคะแล้วก็อุปสรรคแล้วมันก็สามารถกระจายไปทั้งประเทศได้นะคะอันนี้เนี่ยก็คือข้อเสนอสุดท้ายนะคะที่ดิฉันอยากเสนอ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ข้อเสนอทั้งหมดนี้นะคะดิฉันคิดว่าถ้า มีปีงบประมาณใหม่เข้ามาเนี่ยเราสามารถนำข้อเสนอนี้เนี่ยไปปรับใช้ได้ในทุกๆครั้งนะคะเพราะว่ามันเป็นข้อเสนอที่มันเป็นประโยชน์กับสภาผู้แทนราษฎรจริงๆแล้วก็มันจะสามารถทำให้รัฐบาลค่ะนำส่งนโยบายไปถึงมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จริงๆนะคะอันนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอที่ดิฉันพูดตรงๆว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะคะจากพรรคไหนดิฉันก็เชียร์ให้ทำแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเองจริงๆค่ะก็ มีเท่านี้ค่ะที่เป็นข้อสังเกตที่อยากจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะขอบคุณค่ะ